ได้หยังกินเฮามื้อนี้พ่อสุ ปลาฝานร้อยเลือดเอาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ แม่น
มันแล้วง่าย
ใส่เหล็กเลยมื้อนี้
ละเอียด
เออมื้อนี้ก้อยแต่เครื่องในเลยติพ่อใหญ่
ใส่ดิ ใส่ตัว ใส่เลย
เออใบบักกูดท่านใส่ใบบักเบอร์ท่านใส่อยู่ สอนสดคำใหญ่ๆกินเด้อบาดบ่เบิดเด้
สดแล้วบาด
เอิ้นว่าจั่งใดก่อนก้อย
เห็นว่าซกเล็ก
แล้วครับ
ใส่มันไหม
มันสิให้เฮาบ่ อย่าอ้อมเหยียบ
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ
ครับพี่น้อง
ได้หยังกินเฮามื้อนี้พ่อสุ
นี่เฮาสิ
นี่ครับพี่น้อง
กินแต่ปลา
กินหลับหัวตะเพียนต่อ
ฝานงัว
กินแต่ปลาฝานร้อยเลือดเอาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ แม่น
มันแล้วง่าย
ใส่เหล็กเลยมื้อนี้
ละเอียดเลยครับ
มา
เออมื้อนี้ก้อยแต่เครื่องในเลยติพ่อใหญ่
ละมันก็ จังซี่เนาะนี่คือตับคือกับ
ตับจ้ะ
ไก่หลัง ตัวเพียนี่ มา เฮ้ยมันต้องมีน้ำจังหน่อยดิเห็นว่าก็ได้ นี่
เนี่ยจักหน่อยนี่
กัดอีกแล้ว
เนื้อจักหน่อยแหน่ติหั่นบางๆ
โอ้ย จักมาใส่ดอก
เพี้ยเต็มหลังอยู่นี่
มาจังไดวะ บัดผู้อื่นคือบ่มักปานใดวะ
เจ้า เจ้าอัน
คือเฮาคือบ่ได้แหย่จักเที่ยซั้นเดะ
เพิ่น มาอันนั้นมาหันนี้ ตอนจะใส่หมวกที่หมวกเจ้าบอกหลายเนาะ
มาจังไดวะ หมวกก็ใส่ไปยามด่างดิล่ะบ่ได้ใส่มา
เอามาว่างไว้นี่ไหม
เว้ยตาย เอาสิเก็ดสุกเล็กเด้อครับพี่น้อง เอ้ยเดือด พอสุกคือบ่ปาดอันเพียให้ผมนี่วะเสียอะไรดีครับ
จับจับ
เอาใส่เพียเอาใส่เพียน้ำดิ
เออเดี๋ยวเอานั่นไว้กันก็ได้เออ
ใส่มันนั่นละ
เอาเบิดเลยติ
เนียน
มันเรียกดีดีดีพอสุ
กันปาดแม่นตะ
ว่าแต่เราอั่นนั่นแหน่เดียกใส่
มัน โป่งมันบ่โป่งไปทางอื่นนี่บัดนี้โป่งใส่หน้าพัน
เออ <laughs> ใส่เสื้อใส่ผ้าแล้ว
โป่งใส่ทางคนอยู่พุ่นน่ะ
เออ
โป่งน่ะ หวงนี่ยังนี่
เออ
บ่เบิดก็เบิด
ปาดเอาเบิดเลยบ่
อืม
เทื่อเดียวมันก็
เออตรงนี้คืออยู่นี่
มันบ่เป็นขอดหน่อยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวปาดให้
ปาดมันนั่นไง ฮะ
ติปาดเสียกนี่ไหมปาด
มันสิเรียกไหมอันนี้แหละ
ติ
ปาดแล้วคอยแก้ว ยังบ่โป่ง
อืม
นี่ ออกแล้ว ใส่ หูมันโจ๊ก ตัดเครื่องก่อน ตัด ตัดเครื่อง ลืมหมดไป ผมเรียก ตายเป็นตัวซอยซอยใช้กันพุ่ม
แม่น
ครับหนังใน เอาเลย ครับแซ่บครับ
บ่ได้กินโดนเด้อ
ยินแตะปลามันออกเกล็ด
อืม พ่อใหญ่ปอมย้านออกเกล็ด
ธรรมดาละการอาหารการกินก็ต้องเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อย
ลงเลยเนาะ
ใส่เลย ใส่เบิด
เพื่ออยู่สองถุง
แม่น อือใส่ได้บ่ พูดอ่ะ
บีเทลงกับโขกบีซอยพร้อมหมด
อืม อืม
ตอนนั้นละใส่เดียวพอแล้ว
เปิดนะวะ
บีก็เรียกเรียกแล้วผม
อืมเปิดนะ
เรียงก่อนเนาะ
เดี๋ยวเลยบ่เที่ยงไหนมันมีน้ำอยู่
อืม
หมูใส่มาที่
ดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมดีใส่กัน สุดยอดเลยแหละฮะ
มาสิมา มาพี่เออพวงบีนตัวมันเสีย
อืมแข็งเลย แอม
ขมคักวะ
ลองก่อน
ของแท้เลยเห็นบ่
สุดยอดเลย ไอ้คือ โอ้ย บักที่หมูมันหมากหลายเห็นต้องรอเลยขนาดห้องหกหมู
เออ
เอาข้ามเขาเขาไป
จำมาเลยสิ
เอาข้ามเขาเขาไป
โอ้
เอาผู้มักมักคักเด้เราเราก็บ่ว่ากันเด้
ก็กินเป็นสุด
มัก ขมๆน่ะ
เอ้ยกินว่าเป็นบีงัวใครได้บีหมูนี่นะ
เออ
ผู้กินได้กินได้ดิ
เรียกกันเขากัน
อันนี้เพิ่นแช่เพี้ยแช่เลือดไว้
แต่เสียแต่เบียเนาะอืมเอาไป
โอ
เอาพอไป
้
ยอดเลย
พี่น้อง อ่ะพี่น้อง หั่นแล้วเรียบร้อยเฮ็ดแล้ว
นี่คือพริก
เดี๋ยวสิปรุงบัด
นี่คือซอรส เอ๊ะ นักกัดลูกเดียว นี่คือข้าวคั่ว นี่คือเกลือ
อ่าเอาเลยไปนี่ล่ะ
แต่ว่าปกติแล้วขันเขาเสียดขมเนี่ยเขาสิบ่ได้ใส่
บ่บ่
เน่าเด้อครับพี่น้อง
บ่จ้ะ
ไปคนละทาง
ไปคนละทางติบ่ถือกันเลยติ
บ่
เนี่ย อั่น ก้อยปลาเพิ่นว่าพ่อใหญ่ปอมเจ้าสิเฮ็ดขมเจ้าสิเฮ็ดส้มเจ้าคือเอาหมดแดงใส่ <laughs>
อ้าว เอาคือแล้วแต่ผู้สิเว้ากันละ
เขาเหลี่ยมกันหัวของ
ฮะ
โอ้พ่อใหญ่ข้อยอยู่ใต้ร่มเด้อ
นี่คือ พริกเด้อครับพี่น้อง อ่ะ โอเคเราละ อ่ะอันนี้บนพริกดิบ่เนี่ย นี่เป็นแนวนัว ได้หน่อยก็เจ้าบ่เขาร้านค้า ใส่หลายบัน ร้านนั้นเขาจะเกิดว่าโอ้แซ่บนัว อ่า หน่อยเด้อครับบ่หลายดอก เอา อยู่กันแล้วล่ะ
พ่อใหญ่ข้าวคั่วทันใส่
ยกเขียงสิหรือพ่อจังบ่
หน่อยกันเด้อก็หัวทันใส่เนาะ
บ่
ว้าย
มันบ่หอมเห็นบ่ว่าใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วเข้าไปนี่หอม
กินอยู่ร้านอาหารก็เจ้าเนี่ยโอ้ยได้จำหมดน้ำว่ามึงปวดที่เกินแท้เสียบหลายแท้ มันก็เสียบตัว จานละแปดสิบบาทได้นี่หน่อยเนาะ ฮะ อ๋อ
โอ้บ่พอข้าวคั่วพ่อใหญ่ เบิ่งทรงข้าวคั่วบ่อ้าปาก
ใส่ยังไงก็ดอกกระเดียแต่เขากลัวก็ได้
เออ นั่นล่ะพอพอดีเลยบัด
มามามาสิแม่เนี่ยบ่สุก
มาซ้อน
ใส่เบิดพ่อ
ใส่ตัว
ใบบักเงินเลย
ใส่อยู่
อืมใส่เลย
ฮะ
เออ ใบบักหูดทันใส่ใบบักเวอทันใส่อยู่
นี่หัวอยู่ทางพี่ อยู่ทางหนึ่งเอา
เออ
เออเสียรถ
ปีนเขียงรถเนี่ย
อืม
อืม
โอ้
ป๊าด สุดยอด อ่ะซิมบ่สุกบัดนี้
พี่มึงอะพ่อผมดีป่ะ
จางเข้มว่ากัน
บ่ขมก็ได้เอาใส่อีกว่าติ เบียร์ขวดเราก็มีเด้อ
หัวมันใส่ถุงนั่น
ใส่แต่นี้พอแล้วบ่
แต่ผมดีป่ะโอ้
กันนะพ่อใหญ่
อืม
อืม เป็นไงพ่อใหญ่ เต็มพุงแก้มเลยพี่น้อง
มันพอดีตัวนี้
พอดีแล้วแม่นบ่มามาพอสุกมาซิมมาซิม
ไปว่าไปนี่
อืม
อืมปาด
โอ้โอ้ตกหลาย
น้ำลาบใส่บุญตัวนี้ไหม
เต็มซ้อนเลย
โอ้สอน
อืม
ไอ้รถนี่นะ
พอสุกพี่น้อง
เออไม่เอา
เออมันพอดี
อืม
อืมเป็นไงแซ่บคักพี่น้อง อ่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้าสุขุ
ไม่เลย
เป็นธรรมชาติแล้วพ่อ
อ่ะพอสุกนะกินเฮาแล้วแล้ว
แล้วแล้ว
จัดการเลยเฮาบัด
เที่ยวเลยพ่อ
เทเลยเนาะ
เทเลย
เที่ยวเลย
อ๋อเอา
อืม
อ
สอืนสดคำใหญ่ๆเด้อบาดบ่เบิดเด้อ
ม สดกินแล้วพอเอ้ยบัดนี้ปาด
เออพี่น้อง
ได้ใจอิ่มแล้ว
เออบัดนี้พี่น้องเอ้ยพูดละ
โอ้
จานนี้ก็ยี่สิบบาทที่เก่าหั่นละ
เอิ้นว่าจั่งใดก่อนก้อย
เขาเอิ้นว่าซกเล็ก
ก้อยเครื่องในพี่น้องสดใส่เครื่องในพี่น้องมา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 กินข้าวนำกันจ้า
จานละยี่สิบบาท โอ้จานละยี่สิบบาทเนี่ย
เออ
ยาลองข้อกันเนาะพอมันจังมันจังมันจังเข้ากันดิ
แม่น ไปใส่ดังมาเช้านี่ปลาถึงเป็นปุ่มอยู่พี่น้องไว้สุกไปกวนน้องผม <laughs> มาเด้อพี่คมเอ้ยกินข้าวกินน้ำเด้อครับเด้อ
พอเบรกก่อนมันเนี่ยจัง
นี่ว่าไปเบิ่งมาเช้านี่ว่าเฮ้ยมันนกเป็ดคือมันคนไปเบิ่งใส่ไปใส่ไปเห็นแตะหมองเป็นเดินอยู่เนาะโอ้
อ่ะกินข้าวไปยัง
ไอ้หัวแต่เนาะว่า
อ่ะ
เดี๋ยวพาไปกวนเลย
หืม
อะไรปลาให้ดังเหรอ
เป็นไรปลาใส่ด่างใหม่ได้บักหลายพี่น้องเดี๋ยวเด้อพอสูพักทักนี่
ไก่สง
เดี๋ยวหน้าตึงอะตึงอะ
ไก่ ไก่สงกรานต์เราหูไปไล่ป่าหูสิบ่แหล่บ่ดำบ่คักติวะ
เออ
แดดก็เข้าแล้วครับ
อืมพี่น้อง
เอายาเยอะอันก่อนพี่น้อง
มามากินข้าวนำกันแซ่บๆ
อืม
ข้าวขวดเนาะ
อืมแบบหมดไป
เป็นจั่งใดโดนๆกินเทื่อแซ่บคักเลยแม่นบ่
ผักอันนี้แซ่บๆดิผักอันยัง
คันจอง
มันจะ
เห็นเพิ่นตัดเอาแต่ดอกมันจั่งซี้ล่ะมาขายเออ
เราไปผัดจ้ะ
เพิ่นบ่เอาเบิดลำเดะเพิ่นหักเอาแต่ส่ำนี้ล่ะ เพิ่น
ว่า
งัว
เอามาขายมัดเป็น
มันมีเข้าไปไปผัดด้วยผัดก็ผัดผักบุ้งนี่วะ
มัด มัดเป็นมัดเป็นมัดเอามาขายเอ้าเพิ่นคือบ่กินลำวะ
ตะกี้แถวเฮาบ่กินเป็นตะกับเมื่อไหร่บ่หายผัดนี่คือมือผัดก็ได้
อืม
ข้อยเลยว่าเอ้าเพิ่น
ใส่อ้อมเนี่ยครับ
คืออยู่
บัดเจ้าของกินแต่ลำแหมบัดเพิ่นได้กินนั่น
แล้วอ้อมเนี่ย
ดอกซวมดอก
อืม
มันน่าหยังบ่แล้วเอาผักน้ำมาให้เนาะบ้านเฮาบ่มีเด้อ
อา เอา เอามากินกับจั่งซี้บ่ได้บ่
ได้
ไหนวะ
เนี่ยเบิดเอามาออมก็ได้เอามา
ทางบ่ บ่ทันบ่ทันได้กินจักเทื่อ
ผัดก็ได้เอามาลวกก็ได้ กินดิบก็ได้
บ่ทันแพร่หลาย
อยากให้มันแพร่หลายซะก่อน คันเราเอามากินห่ามันดับเนาะ
บ้านเฮาบ่มีเด้ออย่าสว่ามีเด้อผักน้ำ
นี่ครับพวกเราฟังฝากฟังโขงน้ำหุ่นหน่อย
อืม
<laughs>
ผักหนามกับผักกูดนี่อันเดียวกันบ่
บ่
บ่เคยกินดอกว่าได้ยินแต่เพิ่นว่าผักกูดเนาะ
ผักกูดผักกูดต่างหาก ผักกูดต่างหาก ผักกูดสิบ่มีหนามแต่ว่ายอดมันจะหดลงมาจังซี่
อา
มันสิมักเกิดน้ำฟังหนองฟังน้ำ
เออแต่ผักหนามนี่บ่แม่นกับผักกูด
ใกล้น้ำ ใกล้น้ำแสดงแพดี
เป็นมักจังซี่ตัวแต่ปลูกอยู่ฝั่งที่ยังแปรคัก
อืม
มันสิทนคนบ่แล้วคนนี่จากคนเดียวหมดดิ
ทางเฮาบ่จับครับกิน
อืม
เพิ่นเห็นเขาสิว่ากินบ่ได้อะมันก็สิบ่กล้ากินแล้ว
ผักน้ำนี่ตัวตัวเทียเด้อ
เฮา
มื้อนี้มีแต่เครื่องในคักคักเลย
อืมผักกันจ้อง
อืม ก้อยเครื่องในพี่น้อง
อืมเอาใส่มากันนะ
เดี๋ยวพาไปลงน้ำด่าผู้น้ำเล็ก
ตัวพยายามทางสังเกตให้หมาตัวกันหมาฮ้อนแดดบดปลาก็บ่แล้ว
น้ำเล็ก
แล่นหัวหน้าหัวหลังอยู่
ไปเดี๋ยวลงไปว่ามันทำไมท้องไปน้ำดิใส่ใส่เป็นหมา
อืม ว่ามื้อวานบ่ถูก ก็เลยบ่ไป <laughs> พ่อใหญ่มื้อนี้ก็บ่ไปนำเด้อข้อยว่าจั่งซี้
นั่งเล่นอยู่กู
เออ
ดามด่างสองสิยังไงมายามด่วนแท้
อืมบ่แล้วเลย
ว่า ว่ามันอยู่ปลาหลายบ่คือยามคักแท้
ว่าว่าก็ได้มื้อนี้ล่ะพี่น้อง
มันแตกมันแตก
ปลามันแตก
คนไปไรเนาะ <coughs> เอาไปไรมือนี่ใส่ไว้อีกมือขาดจ้ะ
อืม
อื่นอืม
มันก็ขวางน้ำผมอยู่หั่นมันบ่ถือตัวเดียวไว้หม่องเดียวเนาะมันถือแต่ละสี่แต่ละห้าบ่เนาะ
แต่ว่าอยู่
จุ่มกันไว้จังซี่
บัดมื้อวานว่าซั้น
อืม
ตัวซวยเลยพ่อใหญ่ปอมเอาแม่ทองมานำบ่ได้ดอกมื้อนี้เลาว่า
เออเดี๋ยวเออคล้อง คล้องดังไว้ปลอมนี่
อือ
เลยบอกกันกับพ่อพงอยู่ไปเหลือเส้นเดียวเจ้าเหลือเส้นเดียวสองมันตาข่อยเด้อว่า
เออ
แล้วสองเส้นแล้วไปข่อยไปเห็นนวดส่วนเนาะ
<chuckles>
แม่งของหนึ่งงมเท้าอยู่หม่องเดียวเนาะ
เลาฟ้าว เลาฟ้าวไปเฮ็ดงาน เลาขึ้นมาเลาได้กินข้าวบ่บุ
หืม
ไปเฮ็ดงาน ย้านบ่ทันงาน
เจ้าก็ได้หลายดี
อืม
ขมดิ
แซ่บคักบ่แซ่บคัก
แซ่บดีอ่ะ
ไม่โดนแล้วเด้บ่ได้กิน
นี่เนาะ ทั้งใส่ บีกับบีแท้นี่มัน
<laughs> แล้วผมก็ปอพงเสียงหัวอยู่เกี่ยวกันอยู่หั่นน่ะ
เออ
เขาเอิ้นว่าเจ้าจุงมา
อืม
แต่ว่า เอา นี่ด่างว่าเหรอตัวไปอะไรนั้นมีหลักเนาะ
เออ
เพิ่นเอาเพิ่นมีหลักเอาหมู่นี่เพิ่น เพิ่นเอาหลักหนีบ่ได้เด้หลักหนี้เพิ่นลักใส่ของกันได้หั่น
เออ
ต้องเอาหลักไว้เด้หั่น
ค่ะ
นี่จักอยู่เอาไปอั่นก็เอาซักไว้มันเก่าคือเอา มันจักอยู่ว่า
เอาหลักเดี๋ยวเอา
ทีมงานลูกกันหลานบ่สุขเพิ่นก็ทำงานโรงเรียนกันเพิ่นมาหาอยู่หากินบ่ได้แพงหนูมันจักอยู่
อืม
ลงไปหาบ่ทันข้าไปสีเขาเขาก็บ่สีให้กันมาเนี่ย
วันอาทิตย์เพิ่นบ่สีเหรอจ๊ะ
จักเหลียว
เพิ่นไปเฮ็ดธุระเพิ่น
นี่ก็ เออว่าว่ามีตุลาอยู่วันอาทิตย์วันหยุดตั้งสี่เดียว
เออ บ่
เออมื้อวานมันเป็นวันสำคัญเด้
วัน
อืม
วันจักรีวันหยังอ่ะ
อัน แบบว่า อาทิตย์หนึ่งเลาสิหยุดแต่วันอาทิตย์ เลาบ่มีเวลาพักเลาหาเวลาพัก
มีต้องสีเสมอ
อืม เทิงสีข้าวเทิงเฮ็ดเวียกเนาะเทิงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
บ่คือ บ่คือสมัยเก่าดิ สมัยเก่าเขาเจ้าหาไปสีเองเนี่ยซุมื้อนี้ต้องไปหาเอาดิ
เออ หาเด้อบ่หา
มีแต่อั่นหาบกะต่าเต็มโรงสีเนาะ
อืม ซุมื้อเจ้าของโรงสีได้ไปหาเอาแล้วก็ไปส่งพร้อม
อา
เอาบ่เฮา
หือ
ให้พ่อสุขเป็นผู้หาผมเป็นผู้ตี
บ่
เออ
<laughs>
ตายพอดี
จักหน่อยได้ขึ้นตะ อั่น ได้ขึ้นตักเทิงเหล้าพู้นแหล้ว ผู้จั่งหนึ่งได้ไปตักอยู่เทิงเหล้าพู้นเดะเดี๋ยวนี้
ตีแล้ว อืมตีแล้วไปส่งเดี๋ยวจะบ่หนึ่งให้พร้อม
บ่มาอีพร้อม <laughs>
หน่อย
แม่นดอกนังนอกเขาเจ้าบ่ให้เขาขึ้นไปตักดอก
อืม
เขาเจ้าสิไว้หน้าเราอยู่
หาข่อยบ่อยู่เจ้ามาส่งจะมาท่าข่อยในเด้อ
<laughs>
มาบ่ถุงปุ๋ยเนาะว่ะ
อืม มันคือมาหลายแต่ว่าติ
อืม
จังบ่ได้มาดูว่าหยัง
นั่นแหละมันหนึ่งให้พร้อมแล้ว
มาเขาเทื่อนึงมันได้กุมเรียนมื้อนะวางที่เรียนบ่ล่ะ บ่ถึงเขาเจ้าก็สิบ่ให้มาให้ตัวเจ้ามาหลายโพดก็สิว่าบ่ล่ะ
มันก็เจ้าปล่อยน้ำคนละ
<laughs>
ให้มาให้กับมาคักมาดีว่า
<chuckles> มาเลี้ยงเบิดบ้านเดะ
สำคัญกับเจียวบุญบ่
เอาเพิ่นบอกว่ามาเขาให้แหม
อา
บ่ได้บอกมาจัก สองสาม ถ้วยก็บ่ว่าเด้มาเขาให้เด้อเพิ่นมา
มาเป็นองค์เลยเหรอ
อืม
มาใส่องค์เลยเล่นบ่ อืม
มีแต่ก็บ้าหมดแล้ว
เบิ่งเป็นหยังมดนี่มันตกลงมาแต่เทิงต้นไม้อีหลีเดะ
แม่น มันตกมาปีมันสิปลิวมา
นั่นเห็นบ่ บ่ปลิวมันตั้งโดดลงมาหาคนละคักแน่แน่นี่แหล้ว มันคือเหลียวเห็นเราว่าเรานั่งอยู่นี่
ก็ก้อยโซเลยก็จะบ่ตัว อื
เออ
อ เอา
แม่นบ่
จงผู้เด็ดจงไปเป็นผู้กินช่วยกันก็
กิน กินดอกไม้วะ
ดอกหลักดอกมาลาก่อน
ดอกมันงามดิ ซื้อเนี่ยติดมันมาออมได้ได้กว่าสุดยอดขนาดนี้
เด้อ
แม่น ของแท้เด้ออมได้
ผักอันนี้บ่ได้ปลูก ผมไปใส่เบ็ดกบผมเห็นผมก็เอาติดซาเล้งมา มาถิ่มลงไว้ติดนั่นนะ
อืม มันปลูกง่ายง่ายอันนี้
โอ้
เห็นเพิ่นปลูกผักบุ้งบ่
เพราะว่าแต่บ่ขาดน้ำ
อืม
เห็นเพิ่นปลูกผักบุ้งบ่
นะ
เพิ่นคาดคือเราอั่น
อืม
เฮ็ดเหล่เหล่คือเรา อั่น เฮ็ดนาแหม หว่านหมอบพร้อม เพิ่นจับฟาดลงฟาดลงแหม โอ้
มองได้
<chuckles>
น้ำงามๆดิน ดำๆดีๆนี่โอ้ยปลูกงามครับ น่าจะยามันหกน่ะ
อืม
น้ำได้ดิน้ำที่ใส่ไปหันดิเนี่ย
เออ
เป็นบริษัทอะไรนี่
แผบ่เป็นแต่ต้นผักติ้วนี่ล่ะ ปลูกเท่าใดเท่านั้น
ผักอันนี้เขาเอิ้นว่าผักยืนต้น คันต้นใหญ่ที่สุดเขาบ่ตัดบ่หั่นนี่
ไอ้มัน
จังนั้นออกดอก
เออ
มันเป็นนานออกไปออกไปเยอะ อากาศก็บัว
แต่มื้อนี้มันเป็น ผักบริษัทผักกินน้ำ
อืม แซ่บแซ่บมื้อนี้
เนี่ยครับก็
อิ่มโดนเดะเนาะ กินข้าวกับ ก้อย
ไปลงน้ำจมมาแล้วพอมันบ่ดากร้อย
บ่ได้หมดดอกเบิ่งแล้ว
อืมเนื้อน้ำบ่เล็กน้ำ
อืม
เพียงว่าเขานี่
กินข้าวอิ่มหลายมัน
อืม
อั่น มุดบ่ฟูติ บ่จมติ
อืม
ก็สุกไปปลาผมนี่ผมแจกไปนี่ล่ะ
อืม นี่จงตัวข้าด่างไว้อยู่ตัวมูนั่นมันบ่ค่าด่างดอก
เออ มีแต่มันสิพาด่างไปล่ะ
เงื้อด่างมาปลอมบ่ได้กินมันดอก
บ่ง่ายๆรวด
มันได้กู้ด่างขึ้นโคกให้แล้วมูนั่น
ผมตัวพอสุกใส่อันพอผือเราก็บ่ไป
เออ
เราก็ไปรอบอยู่มองเงินข่อยตัดตั้งด่างไว้เอาป้าแหน่อยู่หั่น
อืมปลามัน
ปานไปอยู่หั้นเนาะติ
ปลาปลาผือมันบ่แรง
โอ้เจ๋งๆ ตัวพัน
มันแรง จำเป็นไรมันเขากอผือแล้ว
พันออยเลย เอาไปนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ทุกคนนะผมที่ ไปทางไหนไหนกะ จังขอที่ตามทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็พอสุข แม่ท้องในมือเขาก็สิเข้าเข้ามาสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ